สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาทำวัด เอ่อ มาเฮ็ดวัด <laughs> สาศาลานำเพิ่นเนาะ อืม ก็สิพักเที่ยงแล้วแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้คุณอาวก็มีแนวกินลงมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นกำลังสิลงมาพี่น้อง ไป บ่ได้ประกาศให้ชาวบ้านดอก เพราะว่าเอาลงมาให้พวกช่าง พวก อืม ลงมาเฮ็ดศาลากินเนาะพี่น้อง จะมีหยังแหน่ก็ยังบ่รู้เนาะ สวยลงมาแต่เช้าเติบอยู่ เก้าโมง แปดโมงลงมาค่ะ โทรศัพท์ผู้ใดมาเอาเด้อนี่ในโต๊ะนี่เด้อ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลัง อ่า ล้างนู่นนี่นั่นอยู่เนาะ ช่างกำลังก่ออิฐอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาหิ้วปูนหิ้วหยังช่วยเพิ่นเนาะ นี่ก็สิเป็นชุดที่สองที่จะก่อยเนาะ ก่อยปูน แต่ว่าตอนนี้ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ ก็สิหยุดพักเที่ยงซะก่อนเนาะ ก็รอซะก่อนเนาะ คุณอาวก็จะลงมาแล้วนะคะ เฮ็ดศาลา มาเบิ่งข้างในน่ะบักกว้างๆหนึ่งพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็นช่างที่มาเฮ็ดศาลาเนาะ กางเกงแดงสามสี่คนอยู่หั้นแหละเนาะ ก็มีอยู่ปูนหิ้วหยัง ก็มีอิฐบล็อกเนาะพี่น้องเนาะที่จะก่อเนาะ ก็ถ้ารวมรวมแล้วก็สิประมาณอยู่ซาวคนพี่น้อง ซาวกว่านี่แหละ ยี่สิบกว่าเนาะ คนบ่รู้จักซาวก็ได้ ประมาณยี่สิบกว่าคนนี่แหละเนาะ ทั้งหญิงแล้วก็ชาย ทั้งช่างนี้แล้วก็ช่างหน้า เอา เราก็พักเที่ยงกันนะคะ สาวงาม อิหยังบ่หญิง เธอเป็นอะไรหรอ เธอเป็นอะไรหรอ
หนาว
อืม นักกินมาส่งแล้วจ้า คุณอาลงมาแล้วนะคะ โอ้ my god อิหยัง
ส่งให้ได้ละ
โอ๊ย ถ่ายโลด
ได้เลยเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์
มื้อนี้ก็มีอันนั้น ว่าสิลงเพจช่วยเพิ่นก่อน ขึ้นศาลาบ่
ศาลา
สิมาเฮ็ดอันนี้พี่น้อง จานก็จักล้างหรือบ่ ล้างก่อน
แปดเธอเบิดปูนก็มาล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเอ้ยเตรียมพี่น้องสบายดีหลังกล้องล้างไวๆหิวผัดหมี่ฝีมือบ่าวมีเลย <coughs> ใช้สไลด์ก็บ่มีล้างถูซื่อๆบ่มีสไลด์อ้าวเพลแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยพ่อตีกลองเพลแล้วเด้ <coughs> ปาดผัดหมี่กะละมังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้บ่าวมีเอาผัดหมี่ลงมา งดงดไปหาเห็ดสงสัยงดไปหาเห็ดมื้อหนึ่งฮะแสดงงดไปหาเห็ดมื้อหนึ่งเฮ็ดผัดหมี่ลงมาวัดบ่ได้ไปหาเห็ดบ่บ่มีมื้อนี้ยาคูยาคูเอิ้นยาพ่อสันก่อนบ่ <laughs>
สิสั่งก่อนยังพอ
หรือสันก่อนยาพ่อ
ไปถวาย
เดี๋ยวนะนี่ฉันไปถวายยังพอ
ยาพ่อสิขึ้นมาสันอยู่พี่ติ
ฉันจะไปเทศน์เพิ่นก่อนละว่า
เคนอยู่ดอกก็เจ้าก็นิมนต์เพิ่นขึ้นมาพี่เนาะ
ของยาพ่อนะยังบ่ได้รับเลยมันบ่อันนี้คือเอาตรงยางยุบจั่ว
ปาดเครื่องซะก่อนปั่นกัน <laughs>
โอ้ย เป็นเฮาเสียไปทางหญ้าซื่อๆเนาะ
แม่เพนนี่ยังบ่ทันมาเนาะแม่เพน
มันบ่หักของข่อยยังไม่ว่าข่อยเฮ็ดอยู่หั่น
จูได้เดี๋ยวนี้
ดูข่อยนี่แหละ
เออ
อ่อนจะเนียบเนียบอยู่
จูสามบ่
ดูสี่
สี่บ่
เออ
จักสิมีหรือบ่เมื่อวานนี่ก็ยัง
มันน่ะบ่เห็นหักว่าไปทันพันไม้นี่ครับ
สองคนก็เอื้อยมา มื้อนี้จักสิมีหรือบ่
มันหักอ่อนมันบ่พันบ่ม่วน
อันลงเพลนั่นแหละสองคน
สองคนวานนี่
โอ้
มื้อนี้จักแนวใดแหละ
แล้วแต่อยากลง
อ่าโต สวดจานสวดจานขึ้นมาเด้อไผได้ไผอันนั้นได้กินก่อนได้อนี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
หีบมาหีบมาหีบมา
มากินหมี่ก่อนเด้
กินผัดหมี่
อจังเมื่อ
มาพวกนี้
เด้อมากินน้ำกันหน่อยไลฟ์กันได้
พ่ออยู่เด้อ
โอ้ยได้เรื่อง
เห็นปะ
โอ้คนบ่หลายมื้อนี้นะ
เด้บ่มี
พ่อพ่อ
ได้
เอาอย่าง
มาเด้อมาเด้อไอ้น้องเอ้ยมากินหมี่ก่อนเด้อจังเมื่อ
ผู้ข่อยเห็นไม่ว่าบ่เห็นเป็นอีหยัง
เอาย่านบอกขู่ปากกัน
ปูปูปู
หยิบพลบาทก็พอแหละ
เอาแล้วแหละนะ ตะตัก
อย่าพออัน ตัวมาสันก่อนอย่าพอ
โอ้ยบ่ทา
เอาไปแค่ในเพิ่นแล้ว
ไปเคน
เพิ่นได้
เป็นหยัง
ไปเคนอย่าพอเลย
มันบ่เกี่ยวกันเด้
ไปถวายเพื่อนแล้ว
กินมีก็กินมี
ช่างกันแล้วยังพอ
ให้เพิ่นระวังเด้ให้เลยเด้
บ่าวมีบ่าวบอย
จานก่อน
เฮ็ดผัดหมี่ลงมาพี่น้องเอ้ยรอบเที่ยงพี่น้อง
เอิ้นเพิ่นมากินนำกันโลดเป็นหยัง
จ้างกุ้มเลยจ้า
บ่
บ่แต่งใส่ผ้าเพน
เอาไปไปเคนเพิ่นละเด้
นั่นแหละเดี๋ยวเอิ้นเพิ่นมากินนำกันโลด
เออเอาไปแล้วแม่
เออ
พ่อแหละ
อิหยังบาดนี้
เพลงก็นั่งใส่นำกันโลดนะเพลงก็ได้
เออเอาเอาบ่วงไปแล้วบ่ใส่บ่วงโลดสองคนสามคนค่ะ
มือยุบยุบมันเลย
มือแล้วนะครับ
เอามือเลยจ้า
ไอ้พวกมันตักมาได้
เพลงก็กินนำกันโลดก็สิเป็นอีหยัง
มาดาม มาดาม
มือไปมือมา
เจ้าก็เอาไปให้อัน
มามามา
ผู้บ่าวสร้างเจ้าแหน่
ฮัลโหล
เออ
สองจาน
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
เอาไปแล้ว
งามได้คุณบ้าง
เอาในกา
เออเอาไปโลด
เอาไปโหไม่ได้
ประชาสัมพันธ์ถึงบรรดาแต่ละครอบครัวหรือว่าบรรดา
มาพี่
อาที่ลงมาเหตุงานหรือว่ามาเหตุงาน
อืม
ว่าในสลาของคำของพวกเรานี่เนาะ
เอาไปให้อัน ผู้บ่าวสร้างเจ้าได้เด้อ
ใส่มามามัน
และเป็นว่าแจ้งให้รู้ที่ว่าตอนแรก
จาง
อ่าผู้ใดเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนอยู่ซ่าน ไก่ลงมาดำเนินคือเก่า อ่าผู้ใดบ่ทันได้มากก็ให้ มามาเห็นมาทำให้นำกันเนาะ อันหนึ่ง ก็พวกเขาเกี่ยวโคนจะให้มันแล้วทั้งที่หนานี้ พอมันเท่ากับมีความสามัคคีกันอยู่
เป็นไง เอ้มาแม่
อ่าผู้มาเห็นก็มา อ่าผู้หูหนาเนี่ยก็บ่อยากมาบันได ก็ถือว่าวิงานของพวกเขานี่ เห็นกันทึกสะท้อน พอมันนี่แล้วเขาก็จะเฮ็ด เออคันเห็นแล้วแล้วก็ให้พ่อเพียงเลี้ยงหนากันนั่นแหละ
คืออัน อะไรนะ
อ่าผู้มากก็จังต่อมาเนี่ยก็สิบ่เป็นตะวะ เออกระสั้นจึงว่าอโลโกเขา
กินเลยแล้ว
อ่าลงมาเฮ็ด
ใช้ไปให้แล้วแม่ผู้บ่าวสร้างกันน่ะนะเอาใส่จานยาวนะ
หลายคนเฮ็ดมันก็แล้วไว้
สร้างว่าสร้างหัวมัน
เออ
หลายคน
<laughs>
คือเขาเพิ่นว่าหลายปี
มาจะแม่ เบิดเท่านี้คนเฮาน่ะ
อ่ามันเปลืองใหญ่หลายไม้ใหญ่มันเปลืองพระเปลืองขวานเพิ่นว่า
ยังบ่ทันลง
อันนี้คือกันหลายคนเฮ็ดมันก็ต้องแล้ว
ใส่ลูกกลมเด้
เออเจ้าจักคอย
ยังบ่ทันลง
เอามือ
จักเจ้า
มา
โลดเอามือโลดมันจังสบายเอาติดกับ
กอคอยกอ เนาะ มันก็สิแล้วไว้เพราะว่าเวียกงานนั่น เพิ่นคุณ แล้วก็สิถิ่มไปซื่อๆที่ว่าเขาเจ้ามาบริจาค
อืม
หรือว่ามา อ่าทำบุญต่อยอด เออเฮาได้มาเนี่ยเฮาก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าเวียกเฮานี่ ช่วงนี้ก่อนที่ว่าเงื่อนไขเหตุนั้นเนาะ ก็อิงใส่ว่า เข้าหน้า
ก่อนแล้วพี่น้อง
เฮาก็ได้ดับไปแล้ว
พอแล้ว
แต่ละครอบครัวได้ดับไป
ตักรู้แล้วผู้ใด
เจ็ดสันแล้ว
มาสิตาม
คือว่าจะถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบ้านเฮานี่ตามหน้า
คนบ่ได้ลาย
มันใช้บ้านปั้นได้สินะ
เนาะ ก็ถือว่าบ่มีหยังแต่พวกเฮาก็มรสุม ท่านว่าอยากให้ชลาหกคำพวกเฮานี่แล้วไว้ ก็แม่นพวกเฮานี่แหละเป็นคนตั้งคนตีเป็นคน
โอ้ย
อ่าเหตุคนทำ
ยากเด้
อ่ามันสิแล้วก็ได้
มาแม่
เนาะ
แต่งเอ้ย
เฮาสิเป็นจ้างสร้าง
กับเขาห้องบ่เฮ้ย
เออจ้างสร้าง
เฮ้ยกับเขา
ก็แม่นตัวใดเหตุบ่ได้ก็เฮาจ้าง
แกงแม่โอ้ยต้องกิน
อ่าเป็นต้นก็แม่นว่าพวกเฮาจ้างมานี่
คนนี่สิบ่หลายปานใดพี่น้อง
มันคั่วบ่มีต้องกิน
อ่าเห็นหลังคา เออซื้อเพดาน อ่าพวกสร้างเขาก็ที่ เบิด ว่าหลักได้นี่ เนาะคือว่าเขาเจ้าจับแขนนางมานี่แหละ เออบางเทื่อทางกันสิในเมื่อ ตอนแรกนี้ ก็เบิดว่าหลักหน้าที่ของเขาเจ้า เนาะแม่นพวกเขาที่ว่ายังข้างยังค่าตัวไหน เออก็แม่นว่าพวกเขานี่แหละเป็นคนเห็นคนทำ
เดี๋ยวได้เด้
ที่มาเป็นเมืองที่มาได้
ตอนนี้นะคะเรากำลังอ่า
ที่มาเป็นวัตถุนี่เราเรียกห้องให้บรรดาเล็ก
ซุ่มพี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากตักหยังแล้วล่ะก็ซุ่มเอาคือนางกินผู้เดียวคือบ่ไปซุ่มนำหมู่
เออมันเป็นเล็กทิพย์ เนาะ
มาแล้ว
ผู้ใดที่มาต่อยอดซื้อเล็กมาให้ก็ได้
อืม ขอบคุณคุณอาหมีคุณอาบอยนะคะสำหรับผัดหมี่นะคะ
เออ ตัวเล็กทิพย์นี่เขาจะได้เห็นทาน ตัวนี้ต้องการ
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
สิสิได้เอาเมื่อได้แต่
จะมาต่อยอดให้
สแต็กผู้เดียวเอา
เล็กทิพย์เดี๋ยวเก้าเจ็ดหรือสามสิบเจ็ด
เอา
เออก็แล้วแต่
แล้วก็สิลอยเมื่อนั่น
เออบรรดาปูน
ขอได้ว่าเจ้าเขาว่าผู้นี้
เออก็แล้วแต่
ขออภัยพี่น้องใส่คำหยาบ
เออเพราะว่าปูนนี่ก็ต้องการมาอยู่
ไปนั่งกินน้ำหมูไปเจ้านะ
บ่
เพื่อเอาสาม
นี่พุ่น
และบรรดาต้องการก็มีแต่เล็กนะครับ
แล้วก็กินผู้เดียว ไปไปนั่งน้ำหมูพุ่น
อ่าที่
มา
อยาก
หรือ
กินผู้เดียว
เมื่อ
ว่า
อายเข้าเนี่ยบ่
นี่นะ
ได้ยินมาสามพันสี่พัน
บ่บ่ กินน้ำกัน ไป
แต่ว่าเอาแด เด้อ
มาเบิ่งพระเอกเฮาพี่น้อง
ที่เขียนเนี่ยมันมีหกคู่
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของพระเอกนะคะ
หรือว่าแปดคู่
แต่ละคนมีกี่คน
เออนี่เอามาได้ เราบอกว่าเวียกนี่ถ้าว่าเอาอื่นมาเอาก็สิใช้งานบ่ได้
ฮะ อืม บ่เอิ้นกูกินน้ำแน่เนาะเห็นว่าก็ได้สู้ก็ดี
เราบอกว่าเอาต้องการพวกนี้ถ้าว่าต้องการตัวนี้มีอีก
ป๊าดโธ่ใจได้ใจดำน้องนี่ก็ได้
แล้วเราจะได้สร้างวงกบเพราะว่าวงกบเอาได้มีแล้ว เราที่จะเอา ตั้งวงกบขึ้นในอีกตัวเอานี่
แซ่บอยู่บ่ผู้บ่าว
เจ้าคุณสีหนาเนี่ยแจ้งการไปเนาะ
อืมบ่ได้ถามมึง
อ่าที่หาพันในคะแนน ผู้มาบริจาคมาไปประกอบส่วนกับใส่ชื่อเอื้อยไก่
<laughs> กูบ่ได้ถามมึงผู้บ่าวก็ได้โอ้ย
อยู่สหรัฐ น้องคนฝากเงินมาซื้ออิฐ อยู่ทั้งที่นา
อืม
เนาะแต่ว่าอิฐกำลังก่อ บอนภาพหรือว่าบอน
ยังบ่ได้เอายังแต่มึงน่ะบ่ได้เอานะ
สองห้องนี่ยังบ่ทันได้
โอ้ย อีต้นน้องกูเด้
เออต้องการประมาณว่าห้าพันก้อน
<laughs> เออแยกกลุ่มซะนะแยกกลุ่มไปมันอยู่ผู้เดียว
เด้อ ขอน้ำอกน้ำใจหน่วยงานเอฟซีบอหรือว่าผู้มีน้ำใจใจศรัทธา
<laughs> เป็นแนวใดจ้าแซ่บอยู่บ่
ที่มาซื้ออิฐ อ่า
เอา
นี่เป็นได้มันบ่คือแนวอื่นเนี่ยมันสิบ่มีแนวเฮ็ด
เจ้ ข้าก็เห็นบ่ลงมาจากหันบ่
อิฐนี่เป็นต้องการเล็กสิบ
ลงมาจากเพนบ่ ลงมาเฮ็ดเวียกนำกันบ่คือบ่เห็น
เป็นประมาณว่าเก้าเซนเป็นหินคาน
<laughs> บ่ได้เบิ่ง
เนาะ
ถ้าเอ้ยบ่เห็นเต้นแน่พี่น้องเอ้ย
คือว่าพวกเขาเรียกพวกเขาเนี่ยเฮ็ดได้
เพิ่นอยู่แต่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอามาโลด
พูดลี่อยู่มุ้งทำ
ว่าต่อยอด
จักไปลี่เฮ็ดหยังอยู่พุ่นนั่นน่ะ
คือว่าภาระ
ยันเห็นนะ
อานิสงส์น่ะบ่แม่นว่าของ
โอ้ยใจแม่นเด้
ก็เลยเป็นลี่
อ่าผู้เกี่ยว
อืม
ลี่เห็ด
อ่าคือมันก็มีภาระหลายอยู่
ลี่เฮ็ด <laughs> โอ้ยตายละ
แต่ละคน
เอ้ยก็เลยบ่เห็น
ก็มีภาระว่าผู้นั้นเอาหน้า
ไปลี่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่าพี่น้อง
ผู้นั้นเอาสีหนา แล้วก็สีหนาเนี่ย
สมาเป็นจังซี่บ่
เนาะลี่เห็ดพันนั้นยังหูจัก
เออของเอื้อยไก่
อืม
อ่าพันก้อนสิพ่อหรือบ่พ่อ
โอ้ยเพิ่นมาเปิดเผยเองเด้อตัวนี้ <laughs> โอ้ยบ่ได้อันนั้นดูเราบ่ได้สอบแม่น
เนาะ แล้วบัดนี้ อยากได้อิฐนี้
เถอะนะ
มาเป็น มาก่อห้องนอน
<laughs>
เออแต่นี่บ่ได้
ก่อหลังคา เนาะประมาณห้าพันก้อน
เทื่อหน้าก่อนเดี๋ยวจะปิดบัง
เพราะว่าห้าพันก้อนนี่ที่ใส่ว่าครับ
ของอามีบ่าวมีกับบ่าวบอย
วงกบเอานี่ได้มาแล้วซื้อมาสองหมื่นเก้า
อืม
ครบหมดแล้ววงกบ
โอ้ยของฟรีก็แซ่บไปนั่นแหละเจ้านะเอา
อ่าเป็นเงินรวมของเรานะ เนาะ
อ่ะก็แซ่บทั้งนั้นเลยเนาะบ่แม่น
แล้วก็สีมาเห็ด
อืม
ก็แซ่บเนาะ
ท่าน
แม่นบ่
เนาะอ่ามาเห็ดท่าน
ขอบใจหลายๆนะแม่
อ่าเท่าทั้ง
เนี่ยมันแซ่บกว่าแซ่บเนี่ยบ่ว่าแซ่บกว่า
นี่เนาะ
ของหน่อยมีน้อยเอ้ยของของดีมีน้อย
เออเป็นขั้นตอนเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนตั้งวงกบนี่
ธรรมดา
ของดีมีน้อยกินเบิดได้ก็เบิดได้บ่ได้มีรอบสองได้
ต้องการอิฐมาเป็นสิบเซน ประมาณว่าเก้าเซนหรือว่า
มาทานกับทานได้บ่ทานเก่งใจกินไปไหน
เก้าห้าเซน
จ้าแซ่บ
เนาะอันนี้เดี๋ยวที่พ่อ เออถ้าว่า
ๆนะพี่น้องเอ้ยอิ่มกันอยู่บ่
หน่วยงานไหนที่เขามาช่วย เรื่องเขามาทำบุญ
ก็เหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ย
อ่าหรือว่ามีชื่อเสียง
เจ้าของน่ะบ่กินก็อย่าดอก
เออแต่มันอยู่ในเขตป่า
กินแล้วจะบอก
ยังเจ้าของบ่ทันได้กินดอก
เนาะก็เป็นหมอกนอน
กินสิ
ก็เข้ามาได้เนาะ อันนี้อยากแจ้งการคืออะไรอย่าลืมมือแรงอ่าลงมาคือเก่าเด้อ
สูคือกินบ่เบิดบ่
ผู้ใดเมื่อเมื่อซ่าน
โอ้ยกินบ่เบิด
เอออยากฟ้าอยากกินก็ได้เนาะเอาพ่อมรสุมกันจะให้มันแล้วจะให้มันได้
เอา
เอาเห็นได้จะเป็นของเฮา
ในมื้อนี้ก็ลงมาเฮ็ดศาลาพี่น้องเอ้ยแล้วก็
ก็มันแล้วไปเรื่อยๆเนาะ
มีผัดหมี่จากคุณอาวทั้งสองนะคะขอบพระคุณคุณอาวมากๆนะคะ
อันนั้นก็อยากแจ้งให้บรรดาท่านอยู่ในนั้นเนาะเพราะว่า
ก็ อิ่มหนำสำราญเนาะบางคนก็กินเรือ
ในการสร้างสาพัฒนาเนี่ยก็แข่งขัน
หญิงเอาอีกบ่ยังอยู่ใด
เพราะว่าบ้านหมู่หรือบ้านเฮาบ้านใดที่ก้าวไป
ยังอยู่ได้หญิง
จะมีใส่ความสามัคคีมีใส่ความอุ้มลุ่มกันเขากับเบิ่งคือกัน
บ่เปิดหมวกเปิดหยังเลยเนาะ
เนาะเฮาเห็นก็เป็นคือว่าบ้านเฮาเป็นความสามัคคี
ยังอยู่ได้เอาอีกบ่
เออให้มันได้ไว้ก็แม่นว่าบ้านเฮาเอง เออ มรสุมให้กัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็
เนาะ อ่าเจ้าได้
เฮาก็สิได้เมื่อพี่น้องเนาะเมื่อแล้วก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
อันนึงพอได้อันนึงมันก็สิแล้วไป
คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิเดินทางไปทางหน้าต่อ
ถ้าว่าให้เผลอกัน หาแต่เงินได้เงินแต่มันก็สิบ่ได้
ลงมาเฮ็ดวัดช่วงแลงก็สิบ่ได้ลงมาพี่น้องบางทีก็สิไปกับคุณอาวนะคะไปหาเลาะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะค
หลายคนสอบหลายคนหาเขามาหากันนี่มันก็ได้
เออ
ะ
ไอ้เพิ่ม